ครับผม อันนี้เป็นกล่อง Keihin 2 MB นะครับ ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.17 นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกไฟล์ก่อนนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่มีตาราง DTC นะครับ ถ้าปิดระบบ CAT นะครับ ตัวนี้จะทำได้ เราต้องเลือกเป็น Cat Off นะครับ อันนี้เป็น 55F ครับ จะเลือกเป็น Cat Off นะครับ ปิดระบบ Cat นะครับ ก็จะ Success นะครับ ก็ตัวนี้จะไปปิดเป็นระบบนะครับ System Off นะครับ เพราะว่า 2 MB กับ 2.5 จะปิดยากนะครับ ทำยากก็เลย ทางแอดมินก็เลยทำเป็น System Off นะครับ เราก็เลือกเป็น Off นะครับ Cat Off ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไฟล์นะครับ ไฟล์ก็จะเป็นนะครับ System Off นะครับ อันนี้ ori เดิม อันนี้คือ System Off